พี่น้องขานะครับพี่น้องขามาเบิ่งบรรยากาศนะคะทั้งช่องดีๆหาสาระบ่มีที่ช่องแม่ยกบปากปลาแดกบรรยากาศ บ้านเฮาเอิ้นว่าเอาเหาะค่ะพี่น้องขานะครับวิถีชาวบ้านกับการทำมาหากินการเอาปลาค่ะพี่น้องนะครับเบิ่งบรรยากาศตอนนี้เราเอาไม้รอบๆเอาออกแล้วพี่น้องเหาะหมายถึงว่าเขาเจ้าเอาไม้ได้พี่น้องเด้อลงมาเห็ดกองกันไว้ในน้ำนะคะ เวลาเอาอุ้ยอวยไปทางคุณก่อนลูกอวยไปทางคุณก่อนอู้อีพออีเมเบิ่งเนี่ยพี่น้องคุณออดรอดที่กันพี่น้อง <coughs> สวัสดีคุณอัคนีค่ะ คุณอ่ะนะพี่น้องอันนี้เป็นรอบสองแล้วนะครับพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคลิปเด้อคนชอบดูการหาปลาแนวนี้ครับนะคะนี่พี่น้องขาบรรยากาศอู้ยประวัติศาสตร์เลยพี่มอมแมมเอ้ย100 กว่าท่านนะครับพี่น้องตอนนี้ พี่น้องมีผู้ใดใจดีบอสนับสนุนเครื่องดื่มพี่น้องขาให้กับลูกๆทีมงานเฮาเด้อ มีผู้ใจดีบอหรือว่ามีแต่ผู้ใจร้าย ถือว่าซื้อบัตรเขากุ้มปิดก็ได้พี่น้อง <coughs> บักหอยเก่าเด้อลูกบักหอยเก่าเด้อ
แม่มีกลุ่มเปิดบ่
กุ้มเปิดเปิดปิดปิดค่ะจำกันได้บ่เนาะฮะมันมาเด้อบ่ได้ไปซ้อมบ่ ยังไม่ได้ไปซ้อมค่ะซ้อมตอนบ่าย
นี่นะครับ
พูดเอาลูกเอาใส่กล้องใส่หยังดีๆลูกอู้จับมือเป่าก็ได้
เป็นคนกลัวปีงอยู่
จำบ่ได้คุณอัคนีสีเมืองทองจำบ่ได้ค่ะอย่าบาเด้อ117ท่านค่ะ ได้กระจับปลาแม่ปลาขายเสือนกยุ่งช่องด้วย บอสขาสวัสดีค่ะบอสเสือเอาตัวไหนล่ะ ปลาพี่ตันมาตั้งที่ดู
นี่ อันนี้เป็นการจับมือเป่าครับ จับมือเป่าจากนางเอกแปดหลอดนะครับ
อันนี้จับมือเปล่าด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
อันสมมุติว่าเปิดหน้าได้บ่
ค่ะพี่น้องค่ะ
คุณหน้าคุณตาบ่พี่น้อง
อันนี้เราเรื่องจริงเนี่ยตอนนี้กำลังเผาแล้วก็ต้น
คุณนาคุณตาบ่ค่ะ
เอาหลาย
หาบอโดยตรงจากใจป้าแม่น
ฟังทางนี้เป็นพระเอกโต้งครับ ผมผู้บ่าวจากทางศรีสะเกษกันเองนะครับ ศรีสะเกษกันเอง
โอ้ย
อยู่ทางเดียวกันครับ
มันโฮมมากลาง
หลายแต่จำบ่ได้
รุ่นนี้เขามาเอาเลย
ดับลงไปเลยอ่ะ โทรศัพท์ดับมืดเลยอ่ะ
คือสร้อยหมด
โทรศัพท์ดับมืดไปเลยอ่ะ
เอาคือได้ไข่อันนี้ ไข่หยังล่ะ
ใส่ล่ะ
ไข่นกไข่นกครับ
ไข่นก
แอนโบ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยดับลงเลยเบิ่งดูล่ะ
มันถือเนาะมันถือเศร้าบ่ได้เด้มันมาถัดมวน
โอ้ยเหลือใจแท้เหลือใจแท้
งัดออกหันออกนี้
คือมันดับมืดไปเลยอ่ะ
ขึ้นมาไป
ไอ้ตะกอนตัวนี้ไปเขาเบาๆเลย
โทรศัพท์ก็ดับมืดแล้วพี่น้องร้อยกว่าไม่เอา
นี่นะครับวางสะดุ้งแล้วมาลุ้นตอนนี้เลยบัดนี้ ลุ้นตอนที่เอาขึ้นนี่ละ
มันดับเลยบ่
เออพุ่นนี่หน้าจอมืดตื้อกันไปเลยน่ะ มันร้อนไง อุ้ยอีพ่ออีแม่อ่อนซ้อนมึงเนี่ย พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะอยู่น้ำตีนนะมันไอ้โต้งพุ่นอ่ะ
เอานั่นมาใส่ มันต้องเอาผ้าเอาเยอะมาใส่มันจังบ่ดีด
โอ้ย
มีแต่น้ำนี่
ไอ้บอกแล้วว่ามีแต่น้ำบ่ต้อง
เอาแหมันตื้อบ่ได้ไหมลูก
ว่ามันหอยบ่แม่นตีได้ฮอต
เต่าน้อย <laughs> ไม่ใช่ปลากุ้งบ่หอยได้เต่า
ถือไว้กูจะไปเลี้ยงเลย
นี่แหม
เตาเลี้ยง
ได้นี่เลี้ยงได้เอาไปลงกันกระถางเอา
ไปเลี้ยง
ไปซื้ออ่างอันนั้นแม่อ่างอันละ109 บาทไหมเถ่า
โอ้ยหลายตัวแห้งเมื่อกี้ผมเอา
พี่เต็มถุงอยู่สามตัวสี่ตัว
โอ้ยพี่อาร์มไปทำอะไรมา
มันตึกไม่ได้ลูกมันตึกไม่ได้ล้างดีๆเด้อนั่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอายกขึ้นก่อน
ป้าแม่นเราจะเอาขึ้นไปไอ้ก่อนไหมนั่น
ก็เอาไปสิ
ใส่ถังขึ้นไปก่อนไหม อีหยังล่ะอีหยังล่ะ
คนแห่งมาจากห้องจากโห่เท่าไหร่
นี่ตัวนี้หน่อยนะเอาบ่
เอานั่นล่ะตัวเท่านั้นมันจะเลี้ยงน่ะนะ โอ้ยบักหอยบักหอยจูบักหอยนะ
ล้างออกไปเลย
เลี้ยงง่ายแม่ก็
กลับมาแล้วกลับมาแล้วขอต้องเข้าให้ได้ขอต้องมาบอกพี่น้องไปก่อน ขอต้องมาบอกพี่น้องไปก่อน
ล้างให้สะอาด
ไม่ไรหรอก
เบิ่งบ่เคยจับปลาเลยจับได้
เนี่ยปลาตองพี่น้อง
อย่าลืมยายกบอีกบ่จักปีแล้วก็ตายแล้วรู้โตนกัน เบิ่งเอากัน
แม่นบ่
เอาจังสีได้พี่น้องเด้อโทรศัพท์นะคะยายกบมันตัดนะคะ มันร้อน อีกประมาณครึ่งชั่วโมงพอกันพี่น้อง อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเจอกันนะคะไลน์นี้ไปเช่นนี้ก่อนเอาโทรศัพท์ไปพักก่อนนะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะโอ้ยเดี๋ยวใจพี่น้องข่อยเป็นรอยอุ้ย
ห้องกันมาห้องว้าว
โอ้ยใช่ไหมกูมาชวง
ปัน
กูมาชวง พี่น้องเบิ่งตามาบักหลายหนึ่ง
กบไอ้สร้างว่ามีความสุขกัน
มวนบ่ไอ้สร้างยังตัวข่อยมวนบ่ ไอ้สร้างอยู่กับตัวข่อยบ่ต้องซีเรียสอายเอ้ย
ผมอยู่ผู้เดียวนะแต่ผมอยู่หัวหลอกกับผู้เดียวนะ
เจ้าว่าอยากอยู่สองคนบ่ อยู่สามคนก็ได้เด้ออ้าย ข่อยกับเจ้ากับป้าแม่นอยู่บ่ อยู่บ่
ไม่ต้องมาเบาแล้วกินปลาเค็งโอ้
โอ้ยปลาเข็ง
ปลาเค็ง
หรือว่าเขาจะอยู่สามคนก็ได้สร้าง
อ้ายข่อยนอนคนเดียวในห้องข่อยก็ได้
เวลาอารมณ์ดีเด้อป้าแม่น
พี่น้องครับพี่น้อง
โอ้ยปลาคอออก
ขาดซ้ำมันกัดเนาะ
อยู่ทางกลับมาเลย
กดทำอะไรไม่ได้เลยเหนียว
จะเสียตัวใดที่บิวเอาออกให้แน่ฟ้าทั้งละไงอันนี้ กูจะไปซีดเบ็ดกับปานี
ไอ้กบ
ครับ ไปเบลจับเลย เอามาใส่น้ำปลาแม่นลูก เอาใส่น้ำปลาแม่น
บอไปใส่ฝุ่นแล้วมา
มันจะกระโดดออกแหม
แม่ยานปลาคอแม่บ่เคยแม่บ่ชิน
จ้า
แม่บ่ชิน
<coughs> โอ้ยกูเหยียบยังหามกูตกใจ สะค่ะพี่น้องขาเอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องขานะคะ
เอาอยู่บ่ตัวนี้
อัน
เอา
นะพอมามันจะกระโดดออกเอาโอ้ยโอ้ยว้ายปลาตองก็มีอีโพอีเม โอ้ยเฮ็ดจังได๋กูสิไล่ชุบพี่น้องเฮาเบิ่งได้บักคักบักแน่สู อุ้ยอันนี้ เบลเอ้ย
เสียงคนหัวแม่โอ้ย ตาย
ไอเบลปล่อยปลาคอถิ่มซ้ำว่าจะเอาขึ้นไปเผากินเดี๋ยวนี้แหม
ปล่อยซ้ำ
ป้าแม่นวันนี้จะเอาน้ำข่อยมาคุณจะเอาไปเททั้งฝุ่นจะเอาน้ำนองตาขา อ่ะ8 นาทีไปลูก
กำลังครับ
นะคะเดี๋ยวรอ8 นาทีก่อนเอาตักอีกก่อน เดี๋ยวจะเอาไปเทลงถังนั่นเขาเลยถังน้ำแข็งเป็นบ่ แต่ว่าเต้าเดี๋ยวจะเอาไปยังไง
โอ้ยเต่ากันแยกออกแล้วเนาะ
เสื้อคู่ไปเนาะ
เทใส่กระมังไว้ก่อนเพราะว่า
บอกหอยได้เกาได้ลูกบอกหอยก็ได้เดี๋ยวเกาเด้อ
เอามา
นะครับพี่น้องถือไว้ตัวลูกมันรดน้ำจะเปลี่ยนมือ เนี่ยเดี๋ยวผมไปแม่นยกถาดนี้ เอาฝาออกไปลวกมัน
ถาดกระถาดน้ำหน้ารถ
โอ้ยปลาคอติดละพุ่นโอ้มาแม่นหามือมันดินแห้ง เอ้ยอ่อนซ่อนอีพออีแม่เอ้ยเนาะ นั่นอีหนึ่งกับพ้องดึกทิมอ้างแต่ว่าหาง่ายสั้น
แต่ว่าหาง่ายเนาะพอเหาะข่อยเนาะ
เอายับไปเบิ่งกันนะยกโอโต้นี่ขึ้นกันนะนี่ ข่อยเฮ็ดเป็นหน้าจอบ่เป็นแหมว่าทำแบบภาพหน้าปกแหม
ผมเฮ็ดเป็นอยู่เดี๋ยวผมเฮ็ดให้
ฮะ
ครับพี่น้อง
ตัดต่อภาพหน้าปกบ่
แมน
ผมเฮ็ดเป็นอยู่ครับ
แล้วก็คลิปที่เฮาไล่ไปแล้วจงเฮาตัดได้บ่
ได้อยู่
โอ้ยหนูก็ตัด
ปลาช่อนตัวใหญ่มากเลย
ตัวบักแมนแมนหัดแม่เฮ็ดได้เด้อเขาต้องเอาแอปหยังมาบ่
กบกูคือมักแต่แง่ใช่นี่
โหลดแอปหยังเข้ามาบ่
กบ คือมักแง่ใช่นี่แท้
อืม
ต้องโหลดอยู่ครับ
ป้าผีกูจะนอน
โอ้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 เบิ่งได้บ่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 ปลาคอปลาคอ อ้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้วอีโพอีเม ปลาคอปลาคอน้อยมีปลาคอน้อยตัวหนึงปลาแมน
เราทำงานเป็นทีมไม่ต้องมาสู้
นั่น
เขาทำงาน
ตัวน้อยก็มี
เขาทำงานเป็นทีมป้า
ไอ้สร้าง เบ้าดีๆเจ้าเจ้าจังได
เราจะเอาข่อยอยู่เอา
เรื่องมาเดี๋ยวนี้
ว่ากูมาถึงฮิแม่ไม่ดัก
อ๋อยกูจิพามาเอาเหยาะเหยาะกูนี่ละ
เออโอเคสันเตาโอเคได้กันได้กัน อยู่กับตัวข่อยเจ้าได้มวนเบิดมือไอ้สร้าง
ไอ้หอนเมียหมดแล้ว
เมื่อได้ว่าเจ้าเขาไปเรียนสำนักงานตัวข่อย
ไม่ได้เสยครับ ยี่กบฟันมาแตกก็ได้ปลาหลุดแล้ว
โอ้ยมันก็เห็ดไปทัวร์เนาะบิวเว้ยเงอ
เอาเป็นว่าคลิปนี้ซ้ำนี่ก้อนกันละกันนะครับ
ปาดสุด
เจอกันใหม่คลิปหน้า
โอ้ยฟาดหัวคน พอดีคนเอาปลาขาวไปเพิ่นก้อย
สวัสดีครับ
เห็ดสมอยู่
ปลาขาวแม่ไปเพิ่นก้อยกินตอนนี้น้ำ
เอาดึงลง ปล่อยจังใด